พ่อหมายไม่อยู่แล้วเหรอ เหรอ เขาเขาวันนี้ไปไหนอ่ะ ฮะ เขาวันนี้ไปไหน เดี๋ยว
คุยคุยโทรศัพท์เสร็จยังลูก
คุณดูโทรศัพท์แล้วมันโทรมาไงอ่ะ
ใครโทรมา
มันโทรมาไง
แล้วคุยอีกทีสิโทรมาอีกแล้วมั้งโทรศัพท์ลูกก็ทันสมัยเกิน
ฮัลโหลฮะ
เออ
ฮะ
เออ
ธนาคารก่อนใช่พี่พี่
อืมของอะไรอะ
ฮะ
ของใครส่งมา
ตัวเวลาของเนี่ย
อืม
คงยังไม่มาเลยนะคะ ใช่ ใช่ใช่ใช่อ๋อใช่
อืมเก่งคุยเก่งเลยโทรศัพท์ก็ดีโหมามาจากประเทศไหนเนี่ยโทรศัพท์ลูกอะ